น่าสนใจว่าในกรณีของดอนเลมอนคนนี้เนี่ยเป็นพิธีกรซึ่งปฏิบัติหน้าที่กับสถานีข่าว CNN มาเป็นเวลา สิบเจ็ด ปีนะฮะแล้วก็มีข้อตกลงในสัญญาซึ่งจะทำให้เขาสามารถได้รายได้หลังจากนี้เนี่ยอย่างน้อย คือมันเป็นการไล่ออกซึ่งค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเขาได้ severance ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะว่ามีพิธีกรซึ่งโดนไล่ออกจากสถานีข่าวแล้วก็ โวยวายแต่ว่ายังได้รายได้ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งยังตกค้างในสัญญาเดิม แต่ว่าในขณะที่ดอนเลมอนก็คงจะมีปัญหากับ CNN แล้วก็ฟ้องร้องเพื่อที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจาก CNN มากกว่าที่ได้อยู่เนี่ยนะฮะ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ยังไม่พอเนี่ย CNN เขาก็เดินหน้าในการปรับผังนะฮะแล้วเวลาปรับผังในสหรัฐน่าสนใจว่า CNN ในรอบนี้เขาเริ่มมองแล้วว่าเขาจะต้องหาคนซึ่งมีความเป็นกลาง ทางการเมือง ในยุคที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยใช้วิธีการโจมตี CNN กล่าวหาว่า CNN นั้นเอ็นเอียงเนี่ย CNN ไม่เคยที่จะพยายามแก้ไขปัญหานี้แต่ว่าพอมีการเปลี่ยนประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ของ CNN เนี่ยเขาตั้งใจที่จะปรับภาพลักษณ์ แล้ววิธีการตั้งใจในการปรับภาพลักษณ์ให้มีความเป็นกลางทางการเมืองมากขึ้นของ CNN เนี่ยต้องชื่นชมว่าเป็นวิธีการปรับภาพลักษณ์ซึ่งถือว่าชาญฉลาดมากเพราะว่าเขาไล่คนอย่างดอนเลมอนออกนะฮะเขาไล่คนซึ่งเป็นน้อง ผู้ว่าการมลรัฐนิวยอร์กออกนะฮะเขาไล่คริสโคโมออกแล้วถึงเวลาเขาจ้างคนแบบนี้ ที่เห็นในลิงก์นี้คือการปรับผังรอบใหม่โดยที่เขาไปเชิญคนซึ่งมีความเป็นกลางทางการเมืองที่เป็นที่นิยมของประชาชน กระแสกลางๆคนทั่วไปซึ่งเป็นที่นิยมของประชาชนอย่างเช่นผู้ประกาศข่าวชื่อดังของ ซี บี เอส เกลคิงนะฮะ แล้วก็อีกคนซึ่งเป็นที่ไว้วางใจของประชาชนชาวอเมริกันทั่วไปเป็นอดีตนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ที่เป็นที่นิยมอย่างมากที่เขาเชิญมาจัดรายการซึ่งจะพูดประเด็นเกี่ยวกับสังคมและเกี่ยวกับการเมืองด้วยเนี่ย ก็คือชาลส์บาร์คลีย์เนี่ย บาร์คลีย์จะจัดรายการร่วมกับเกลคิงก่อนหน้านี้บาร์คลีย์เนี่ย เป็นนักจัดรายการทางสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น ที ในสหรัฐวิเคราะห์บาสเกตบอลแต่เอาจริงแล้วบาร์คลีย์เนี่ยวิเคราะห์ประเด็นทางสังคมและทางการเมืองได้เก่ง ตามที่เขาได้เคยพูดถึงประเด็นนี้ในช่วงที่เขาให้สัมภาษณ์ในรายการ sixty Minutes ซี บี เอส ลิงก์อันนี้อันนี้ผมคัดมาให้ดูเพราะฉะนั้น CNN ก็เป็นสถานีข่าวซึ่งก่อนหน้านี้ ก่อนยุคที่มีรายการแสดงความคิดเห็นเนี่ย CNN เป็นสถานีข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเป็นโลโก้ซึ่งคนนั้นนิยมแล้วก็ไว้วางใจ แต่ว่าพังไปกับทรัมป์ ในยุคทรัมป์เนี่ยปั้นพิธีกรนักด่ามืออาชีพขึ้นมาอย่างดอนเลมอนและคริสโคโมแล้วถึงเวลากระชากเรตติ้งแต่ว่าสูญเสียความน่าเชื่อถือ คราวนี้ CNN เขาก็เลยปรับทัพใหม่อย่างที่ผมได้อธิบายเมื่อกี้นี้ให้ฟัง ส่วนในกรณีของ Fox เนี่ยมีบทความล่าสุดซึ่งเพิ่งลงใน แอล เอ Times อันนี้ Los Angeles Times Los Angeles Times เขาวิเคราะห์ ในมุมเกี่ยวกับการไล่ Tucker Carlson ออกเนี่ยนะพิธีกรอันดับที่หนึ่ง ของสถานีโทรทัศน์ Fox News ว่าเป็นการตัดสินใจโดยส่วนตัวของรูเพิร์ตเมอร์ด็อกเองเลยด้วยซ้ำไป ว่าประเมินไปแล้วว่า Tucker Carlson มีอิทธิพลเหนือสถานีมากจนเกินไป มีอิทธิพลต่อผู้ชมของสถานีข่าว Fox News มากจนเกินไป แล้วไปไปมาเนี่ยนอกเหนือไปจากคดีความหลังจากนี้ที่อาจจะต้องเจอเพราะ Tucker Carlson เนี่ย รูเพิร์ตเมอร์ด็อกประเมินแล้วว่าไปไปมา Tucker เนี่ย เป็น liability เป็นความเสี่ยง มากกว่าเป็นทรัพย์สิน มากกว่าเป็น asset นะครับ อันนี้เป็นบทความซึ่ง ลงใน Los Angeles Times นะฮะ ก็ต่อเนื่องจากเรื่องซึ่งผมได้พูดเมื่อวานนี้ในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวในช่วงสัปดาห์หน้าผมอาจจะวนกลับมาถึงเรื่องสื่อการเมือง ในสหรัฐอเมริกานิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าในช่วงฤดูการหาเสียงล่วงหน้าของการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย บทบาทของสื่อการเมืองในสหรัฐอเมริกาจะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่ง